สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่ช่อง Tong So FAMILY นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว พัดลมไอเย็น KOOl Plus นะครับ ขนาด สี่ลิตรครึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่งนอนนะครับเดี๋ยวพ่อแกะก่อนเดี๋ยวแกะก่อน แกะกล่องมันนะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
พันเก้าสิบบาทค่ะ
พันเก้าสิบบาทซื้อมาจาก
จากบิ๊กซี
จากบิ๊กซีนะครับ
อ่าจาก Lazada จะถูกแต่บิ๊กซีนี่คือเราไปซื้อแล้วก็หยิบออกมาเลย
อันนี้ก็อยู่ในช่วงประกันเจ็ดวันนะครับอันนี้ก็เพิ่งซื้อมา
อืม
ลองแกะดู
ก็ของก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
จะเป็น อันนี้ก็จะมีอ่า ในคู่มือนะครับ
อืมอ๋อ
คู่มือนี่น้ำน้ำยาหล่อเย็นใช่ไหม
อ๋อนี่ ใช่ใช่อันนี้มันคือเขาเรียกว่าไอซ์ไอซ์แพ็ค
iPad แต่ไม่มีน้ำยานะ
ใช่ตัวนี้ตัวนี้มันไม่มีอยู่แล้วค่ะให้เติมน้ำมันให้เติมน้ำเข้าไปค่ะเปิดฝาเติมน้ำแล้วก็ปิดฝาให้สนิทแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไงเหมือนอันนั้นแต่อันนี้คือต้องเติมน้ำเข้าไปนี่ไงมีมีอยู่นี่เห็นไหม
นี่ก็ ไม่เคยใช้เหมือนกัน อ๋อ
นี่แหละแล้วเขาให้มามันจะเป็นแบบมันจะแทนเขาเรียกว่าแทนน้ำแข็ง เอ่อทำหน้าที่แทนน้ำแข็งอันนี้ต้องระวังข้าวหอมนิดนึงก็คือเวลาเราใส่ใช่
อันนี้ cool pack ใช่ไหมอันนี้คือ cool pack
เราต้องไปแช่ช่องฟรีซไว้เลย
ก็ เป็นล้อลาก
อ่ามีล้อด้วยโอเคมีล้อให้ด้วย
ล้อลากให้นะ
อืมตัวเล็กน่ารักตัวเตี้ยวข้าวหอมนิดนึงดูสิ
ใกล้ๆนะ
ใกล้ๆกับข้าวหอมเลย
มาใกล้ๆ
เอาล่ะ <laughs> มาใกล้ๆ
นี่มี
<laughs> เอานะคะเนี่ยดู
อุปกรณ์ครบเซตนะ
อืม
นี่เป็นหน้าตาปุ่มสวิตช์เปิด
ตอนแรกเราก็อยากได้ตัวใหญ่นะโอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
อืม นะคะ
แกะถุงก่อนนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่หน้าตานะครับ
หน้าตาแบบนี้นะคะตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ล้อ
อันนี้ดูปุ่ม
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
ปุ่มมีอะไรบ้างนะ
นี่ก็จะมีปุ่มนี่ไง
อันนี้ปรับความเย็นใช่ไหม
ทำความเย็นใช่อันนี้อันนี้ปิดปิดปิดเปิดแหละแล้วก็โลต่ำอันนี้ก็เป็นแบบกลางๆนะแล้วก็ตรงนี้เป็นไฮก็คือสูงนี่เป็นสวิงสวิงก็คือสวิงซ้ายขวา
ปิดเปิด อ๋อ ก็เหมือนเบอร์ ก็เหมือนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
ใช่เบอร์หนึ่งเบอร์สองอ่าใช่เบอร์หนึ่งเนี่ยประมาณนี้แหละ
อันนี้สวิงคือสายใช่ไหมครับ
สวิงก็คือสาย
โอเค ฝาหลังมีอะไร
อันนี้เขาเขาบอกว่ามันจะเป็นตัวที่แบบดันดันน้ำขึ้นมาใช่
น้ำวนเขาบอกเป็นน้ำวนขึ้น
น้ำวนขึ้นมาขึ้นลง
ใช่
เป็นหลักการของไอ้พัดลมไอเย็นอยู่แล้ว
โอเคขั้นตอนต่อไปเราจะเติมน้ำนะครับ
อืม แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเราจะมาดูก่อนข้างหลังที่เติมน้ำมันอยู่ตรงไหน
ข้างหลังจะเติมน้ำก็จะเป็นตัวนี้
ก่อนเรา เราจะเอานี่ไอ้นี่ไงโอ้ยโดนนิดนึง นี่ไงคะ
คันน็อตใช่ไหมเริ่มมาตรงนี้
อันนี้ไม่ต้องค่ะแค่แค่หมุนเมื่อกี้พนักงานพนักงานก็ทำให้ดูก็คือเขาหมุนนี่ไงมันจะมีปั๊มน้ำ
อ๋อ มีปั๊มเล็ก
ใช่มีปั๊มน้ำเนาะแล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปตรงนี้ตรงตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
โอเค
ก็ปิดส่วนตัวนี้เป็นรังเอ้ยเป็นรังผึ้งคือเวลาถอดทำความสะอาดคือไข
เป็นกรองใช่ไหมกรองอากาศ
ใช่เป็นตัวกรองใช่ก็คือเอาไปทำความสะอาดไปปัดฝุ่นตัวนี้ก็ไปล้างได้เนี่ยตัวนี้ล้างได้
อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็คือข้างข้างในก็คือเป็นรางเป็นรางรังผึ้งก็คือมันจะทำจากกระดาษนะ
รังผึ้ง
ทีนี้เราก็จะปัดใช้ไม้กวาดใช้อะไรปัดให้มันสะอาดเวลาใช้ไปนานๆใช่
เดี๋ยวต้องลองก่อน
แต่วันนี้เราเพิ่งเครื่องใหม่ๆเลยก็คือยังไม่ต้องล้างล้างก็ไข บางยี่ห้อคือเขาแกะง่ายแต่นี้คือให้เป็นแบบไขเนาะก็ถือว่าโอเคอะตัวพันหนึ่งอะนะคะ
ใช่
แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูว่ามันเย็นเปล่า <laughs> ใช่ไหม
ลองเติมน้ำก่อนใช่ไหม
ใช่ก็คือเติมน้ำแต่แต่เรื่องล้ออะไรยังไม่ใส่ใช่ไหม
ยังไม่ใส่ก่อนเดี๋ยวลอง
อ๋อดูความ
เทสก่อนนะครับ
test เรื่องเรื่องเรื่องความเย็นใช่ไหมเรื่องความแรงอ่ะเดี๋ยวเติมน้ำเอาแบบเอาแบบเวอร์ชั่นเติมน้ำยังไม่ใส่
อืม
ไอแพ็ค เนาะดูว่าเป็นยังไง อืมมีคนพูดนะคะ อาจจะอาจจะ
ลูกแก้ว
อาจจะฟังแล้วงงงวยนิดนึง
ใส่ใส่เลยใช่ไหม
ใส่น้ำระวังปังก็ใส่ไปให้ท่วมปั๊มแหละ เออแล้วลักษณะคือท่วมปั๊ม
นี่
อ่าเติมน้ำนะคะ
เราก็ไม่เคยใช้นะ
เออเราก็เราเราก็ไม่
จะมาลอง เราจะมาลองลองใช้ดู
เราเราก็ไม่เคยใช้คือคือเคยใช้ที่มันเป็นรุ่นเก่า แต่ทีนี้รุ่นเก่าเนี่ยมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้เหมือนกันกับแบบรุ่นนี้รุ่นนี้คือถามว่าครูพัฒน์ก็คือรุ่นใหม่แหละ
แค่นี้พอก่อนไหม
ได้แล้วได้แล้วน้ำระดับน้ำมันรับได้ประมาณนี้แล้วก็ดันเข้าไป <laughs> ปัญหาคือคนช่วยดันก็ไม่ใช่จะมีแรงนะคะ คนดันก็คือมือมือเดียว <laughs> เดี๋ยวดันนะคะ อืม อ่าดันดันเอื้อแล้วเราก็ปิดไว้งี้ คือไม่ให้แบบ
ไหลออก
หลุดอ่า ไม่ให้มันไหลมีดึงเลื่อนแล้วหลุด ก็คือเขาออกแบบมาโอเคอยู่นะพันหนึ่งเนี่ย ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ยี่ห้อนี้รู้สึก น่าจะดีด้วยแหละ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย เราต้อง เราต้องแกะไอ้พลาสติกออกด้วยนะฝาตรง
นะ
ไอ้ตรงเนี้ยเราต้องแตะต้องพับมันลง อันนี้มันคือเลื่อนอัตโนมัติใช่ไหมอ๋อนี่อัตโนมือนะคะ
พักเลยนะ
ไม่ใช่อัตโนมัติ
พักแล้วนะ
<laughs> เราจะเสียบปลั๊กแล้วนะคะ เราจะมาเสียบปลั๊กแล้ว นี่ไงมันจะมีขีดน้ำบอก max คือเต็ม เราก็จะมาเปิดกันแล้ว เมื่อกี้เราก็คือเราไปกดนะคะ มันเป็นปุ่มปิดนะคะ ไม่ใช่ปุ่มเปิด อันนี้คือมันเปิดได้แล้ว คือแค่กดเปิด อันนี้คือเบอร์อะไรคะเนี่ย เบอร์แรกเนาะ
เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง
เออหนึ่งนะคะ อันนี้คือสวิง สวิงคือสวิงข้างในแน่นอนเลย นี่ไง คือสวิงข้างในจริงด้วยค่ะ เนี่ยมันก็จะหมุนซ้ายขวานะที่ของใหม่อะพลาสติกนะ เดี๋ยวนี้เราลองดูเบอร์แรงๆนะ
น้ำยังไม่ขึ้นมานี่
น้ำยังไม่ได้ขึ้นมาค่ะ ยังยังไม่ได้ดันน้ำขึ้นมาเนาะ
น้ำยังไม่ขึ้นมานี่
เรายังไม่ได้กดหมู่โหมดนี้ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะโหมดเย็น
ความเย็น <laughs> ไม่กดบอกความเย็น
<laughs> เราไม่เคยเลยเหมือนเขาเล่นไปอ่าน้ำขึ้นมาแล้วนะคะ
นี่น้ำขึ้นมาแล้ว
ก็คือโหมดเย็นก็จะมีไอน้ำขึ้นมา
จะมีไอ้น้ำ
โอ้
เย็นอยู่เย็น
รู้สึกได้ รู้สึกได้ว่าเย็นเลยใช่ไหมข้าวหอม เย็นไหมลูก อืมหอมก็ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นนะเหมือนของเล่นมา แต่ตัวนี้มันไม่ได้เป็นไอระบบอัตโนมัตินะคะ มันเป็นอัตโนมือ อัตโนดัน <laughs> อัตโนมือนะคะ
เบอร์หนึ่
เออค่ะเบอร์หนึ่งนะคะจะดูเบอร์สองกันอู้
เย็น
ฮะเย็นไหมคะแต่สวิงได้แต่ปัญหาคือมันสวิงได้เนี่ยมันคอยจะมันก็จะคอยสวิงอยู่ตลอด
เย็นอยู่ เดี๋ยววนกลับไปแล้ว
อืมนะคะนี่นะคะโอ้นี่
ถ้าวนกลับน่าจะเย็นเย็นมาก
อ่าเนี่ยก็ล้นนะคะล้นลงมาแล้วก็แบบปล่อยเย็นนะคะ
นี่วนกลับเย็นละ
เย็นเลย ได้เลยนะเนี่ย
นี่วนกลับคือเย็นมาก
อืมนะคะ
นี่ผมกำน้ำไหลกลับ
อ๋อมันก็สวิงอ่ะมันก็แบบไปซ้ายขวาตลอดคือมันไม่ได้เย็นแค่อยู่ตรงหน้ามันก็จะแบบขยับมาเล็กน้อยแต่มันไม่ได้แบบเหมือนพัดลมไหมนั่นเนาะใช่ไหม
อืม อืม
เออหอมถูกใจไหมลูก เย็นแน่นอนหอมนอนเย็นแน่นอนเลยถือว่าลมแรงนะแม้กระทั่งตัวเล็ก
ใช่ถ้าถ้าน้ำมันไหลย้อนกลับไปมันจะเย็นมาก
อืมเย็นละ
อืม
รู้สึกได้เลยว่าเราเย็นกว่าพัดลมปกติเลยเพราะปกติพัดลมปกติเราลมมันก็จะแบบอากาศเป็นไงลมเป็นอย่างนั้นเนาะนี่จะต่างกันหนูหอมชอบมากเลยนะคะ
อืม เบอร์สาม
อ่าโอเคมันอ่ะเบอร์สามเบอร์สามก็แรงมากโอ้แรงกว่าพัดลมนะ
ใช่
แรงแล้วก็มีไอเย็นๆด้วย
ไอ้น้ำนะ
ใช่นอนสบายแล้วคันนี้ไม่ต้องร้อนแล้ว
คือความเย็นจากไอ้น้ำนะตรงนี้ด้านหลัง
อืมใช่ จะรู้สึกว่ามีความเย็น
ระบบมันจะเป็นระบบน้ำวนจากปั๊ม ขึ้นมาถังพักด้านบนแล้วก็ไหล ไหลกลับไปด้านหลัง
อืม
จะเริ่มเย็นตอนน้ำไหลกลับไปด้านหลังเนี่ย
อืม
เย็นมาก
เรารับอ่านั่งไกลๆดูซิว่ารู้สึกยังไงก็เย็นนะคะ โอ้ก็เย็นค่ะเย็นสบายเลยทีเดียวถือว่าหน้าร้อนเรารอดแล้ว <laughs> หลังจากที่
เอาหรือเปล่าแล้วตัวเล็ก
เราแต่เป็นตัวเล็กนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีตัวใหญ่เราจะมารีวิวทีนะครับ
ใช่ใช่อันนี้เราตัวเล็กก่อนนะแต่แต่ปัญหาคือเรายังไม่ได้ใส่ล้อนะคะ
ทดสอบดูก่อน ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวน้ำน้ำ อันนี้คือระดับน้ำ
<laughs> ใช่
นี่ระดับ ถ้าหมดระดับนี้แล้วค่อยมาใส่ล้อ
อืม อ่าเราก็จะมาใส่ล้อกัน
ใช่ ใส่ล้อไม่ใช่ปัญหาครับไปดูว่าเครื่องทำงานดีหรือเปล่าเป็นปกติหรือเปล่านะครับ
อืม อืมก็ปกติดี
ในเครื่องนี้ก็เป็นปกติดีนะ
หนักไหมคะเครื่องนี้หนักไหม
ก็ประมาณสองโลสองโลได้อยู่
ตัวเล็กนะคะก็เบากว่าข้าวหอมเนาะแบกข้าวหอมก็เหนื่อยกว่าเนาะ
ครับ
อ่าโอเคนะคะคลิปนี้เราจบแค่นี้หรือเราจะใส่ล้อดี
ใช้งานปกติดีเยี่ยม
ราคาก็
เบาๆนะครับ
ราคาอืมใช่
ไม่ไม่หนักมาก
อืม
แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับผม มีอะไรใหม่ๆสินค้าใหม่ๆเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ
นะ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
หอมบายบายแล้วนะ
บ๊ายบายกล้องเร็ว
หอมบายบายแล้วหอมบายบายหน่อย
น้องกำลังยืนอยู่
<laughs> บายบาย
<laughs> บาย